เกณฑ์ดวงชะตาคนเกิดปีเถาะ ราศีสิงห์ สวัสดีทุกท่านที่เกิดปีเถาะและอยู่ในราศีสิงห์ ปี 2569 นี้เป็นปีของแสงที่เริ่มส่องชัด และการพิสูจน์ตัวเองอย่างสง่างาม ปีเถาะคือความอ่อนโยน ไหวพริบ และการวางตัวดี ราศีสิงห์คือความมั่นใจ ภาวะผู้นำและศักดิ์ศรี เมื่อสองพลังนี้มารวมกัน คุณจะไม่จำเป็นต้องเสียงดัง แต่ยังเป็นคนที่ใครก็หันมอง ปีนี้คุณจะเด่นแบบมีคลาส การงาน การงานในปี 2569 คนเกิดปีเถาะ ราศีสิงห์ มีเกณฑ์ได้แสดงฝีมือแบบจริงจัง คุณจะได้รับความไว้วางใจ และได้โอกาสขึ้นมาอยู่แถวหน้าในเรื่องที่คุณถนัด ใครทำงานประจำ มีเกณฑ์ได้โปรเจกต์ใหญ่ หรือได้รับมอบหมายงานที่เกี่ยวกับการบริหารทีม การพรีเซนต์ งานภาพลักษณ์ หรือการติดต่อผู้ใหญ่ ใครทำธุรกิจ ปีนี้เหมาะกับการสร้างแบรนด์ เพิ่มความน่าเชื่อถือ และทำให้คนรู้จักมากขึ้น ข้อควรระวังคือ อย่าอ่อนไหวกับคำวิจารณ์ เพราะปีนี้คุณจะถูกจับตามอง ยิ่งนิ่ง ยิ่งสง่างาม การเงิน ปีนี้เป็นปีของรายได้ที่มาจากความสามารถ รายรับมีแนวโน้มเพิ่มจากงาน จากผลงานที่คนเห็นค่า และจากโอกาสใหม่ที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ แต่รายจ่ายก็มี โดยเฉพาะเรื่องการดูแลภาพลักษณ์ เสื้อผ้า ของใช้จำเป็น หรือการลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเอง คนเกิดปีเถาะราศีสิงห์ระวังการใช้เงินเพราะศักดิ์ศรีหรือเพื่อไม่ให้เสียหน้า ถ้ารู้จักวางแผน ปลายปีมีเกณฑ์เก็บเงินได้ และฐานะมั่นคงขึ้นแบบเห็นชัด ความรัก ความรักในปี 2569 เป็นเรื่องของการให้เกียรติและความภาคภูมิใจ คนมีคู่ ความรักจะดีขึ้น ถ้าต่างคนต่างชื่นชมกัน ให้กำลังใจกัน และไม่ใช้อารมณ์เวลาทะเลาะกัน ระวังเรื่องความคาดหวังสูง เพราะสิงห์ต้องการความชัดเจน แต่ปีเถาะเป็นคนใจอ่อน ถ้าคุณเก็บไว้จะกลายเป็นน้อยใจ คนโสดมีเสน่ห์มาก มีเกณฑ์เจอคนเข้ามาชอบแบบจริงจัง อาจเป็นคนที่ชื่นชมในความสามารถคุณ หรือคนที่เข้ามาจากแวดวงงานสังคม ความรักปีนี้ไม่ใช่แค่หวาน แต่เป็นรักที่ทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า โชคลาภ โชคลาภของคนเกิดปีเถาะราศีสิงห์มาแบบชื่อเสียงพาโชค โชคของคุณปีนี้มาจากคนรู้จัก คำแนะนำ และการได้อยู่ในวงสังคมที่ดี ลาภลอยมีบ้าง แต่ไม่เด่นเท่าโชคจากความสามารถ ปีนี้ยิ่งคุณออกหน้า ยิ่งคุณกล้าแสดงตัวตน โชคยิ่งไหลเข้ามา โชคที่แท้จริงปีนี้ คือการได้โอกาสจากการเป็นคนที่คนเชื่อถือ สรุปดวงปี 2569 ปีนี้ไม่ใช่ปีของการหลบ แต่เป็นปีของการเปล่งประกาย ถ้าคุณเชื่อในตัวเอง รักษาความสุภาพแบบปีเถาะ และใช้ความมั่นใจแบบราศีสิงห์ให้ถูกจังหวะ ปี 2569 จะเป็นปีที่คุณก้าวหน้า เป็นที่ยอมรับ และมีความมั่นคงทั้งใจและชีวิต ขอให้คนเกิดปีเถาะราศีสิงห์กล้าภูมิใจในตัวเอง และเดินต่อไปอย่างสง่างาม